สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะมา รีวิวครีมไข่มุกของเวียดนามนะคะ เป็นครีมตัวนี้เลย เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเปิดดูกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นครีมตัวแรกนะคะ ครีมตัวแรกนี่เขาบอกว่าให้ใช้เจ็ดวันนะคะ แล้วถึงจะ ค่อยมาใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ใช้ตัวนี้ก่อนเจ็ดวันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดเนื้อครีมให้ดูนะคะ ครีมดูข้นมากๆเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมิ้นลองใช้ก่อนเจ็ดวันนะคะ แล้วเดี๋ยว มาดูรูปกันนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะคะ ในเจ็ดวันนะคะ โอเค อันนี้ครีมตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนตัวบูทนะคะ เป็นตัวบูทผิวก่อนเจ็ดวันเนาะ อันนี้ทาเช้าเย็นเลยนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ ครีมนี่แบบมีความรู้สึกว่ามันมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ แล้วแบบว่าใครผิวแห้งๆนี่น่าจะ น่าจะฟื้นฟูได้ดีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบูทก่อนนะคะ ใช้เช้าเย็น เช้าก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็กลางคืนก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเวลาเจ็ดวัน แล้วค่อยต่อด้วยกระปุก แล้วค่อยต่อด้วยสองกระปุกนี้นะ เดี๋ยวมิ้นขอเวลา ทาตัวนี้ก่อนเจ็ดวันนะคะ แล้วค่อยไปต่อกับอีกสองกระปุกนะ อืม อันนี้ซึมหมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง แต่ครีมมีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเจ็ดวันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะ ตอนนี้มิ้นใช้ตัวนี้ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ มิ้นใช้เช้าเย็นครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยครีมอีกสองตัวนะคะ เป็นไข่มุกเงินตัวนี้นะคะ แล้วก็ไข่มุกทองตัวนี้นะคะ ไข่มุกเงินตัวนี้นะ ใช้เฉพาะตอนกลางวันนะคะ ใช้เฉพาะตอนเช้าเนาะ และส่วนไข่มุกทองตัวนี้ใช้ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ ในกล่องจะมีไม้แบบนี้ให้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูทั้งสองอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูอันแรกก่อนนะคะ อันแรกนี่เป็นครีมกลางวันนะคะ นี่ วิธีการใช้นะคะ เห็นไหม เขาจะหยอดครีมมาเป็นขาวๆ เป็นเม็ดไข่มุกข้างในอย่างนี้นะคะ เราเปิดฝาก่อนนะคะ นี่ เขาบอกว่าให้ให้เราคนตัวเนื้อเจลสีขาวๆอันนี้นะคะ กับเม็ดไข่มุกให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยใช้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะคะ นี่ เราก็จะคนเฉพาะข้างบนนิดเดียวนะคะ นี่ อย่างนี้ เนี่ยมันเป็นเม็ดไข่มุกข้างในใช่ไหม แล้วก็คนเนี่ย เดี๋ยวมิ้นคนตรงริมนี้ให้ดู เนี่ยให้มันเข้ากันนะคะ ค่อยๆคนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องคนทั้งกระปุก คนไปใช้ไปอะไรอย่างนี้ อ่า นี่ก็จะได้เป็นเนื้อเจลแบบนี้ อย่างนี้เราก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ เรามาดูสีทองกันบ้างนะคะ สีทองสวยมากๆเลย สีทองนี้จะเป็นกลางคืนนะคะ อืม ก็เหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นเม็ดนี้ แล้วก็คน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 ได้เลยนะคะ แต่สีทองเดี๋ยวมิ้นค่อยคนกลางคืนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราค่อย ไปดูรูปกันนะคะว่าผลลัพธ์หลังจากใช้ชุดนี้ผ่านไปแล้ว สิบสี่ วันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมิ้นขอใช้ตัวไข่มุกกลางวันกับไข่มุกกลางคืน ไข่มุกเงิน ไข่มุกทองนะคะ อีกเจ็ดวันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตามสัญญานะคะว่าจะมารีวิวครีมเวียดนามนะคะ เซตนี้เลยที่ว่าใช้ไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เซตนี้เลย มิ้นใช้ตัวนี้มาเจ็ดวันนะคะ ตัวนี้เช้าเย็นเจ็ดวัน แล้วก็ใช้คู่นี้กลางวันกับกลางคืนนะ ตอนนี้ใช้มาประมาณสัก สิบกว่าวันละคู่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูหน้ากันนะ อันนี้เป็นหน้าที่แบบเพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ นี่ความรู้สึกเลยนะคะว่า นุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ จุดด่างดำจากรอยสิวเก่าอ่ะที่เคยมีก็จางลงด้วยนะคะ แล้วก็รูขุมขนนี่ก็รู้สึกกระชับขึ้นมากๆเลย ถือว่า อ่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ในราคาที่แบบไม่สูงเนาะ ถ้าคนที่มีปัญหาริ้วรอยเขาแนะนำว่าใช้ตัวนี้นะคะ จุดด่างดำใช้ตัวนี้ แล้วก็พวกความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย ผิวแห้งอ่ะใช้ตัวนี้ โอเคเนาะ สำหรับมิ้นมิ้นโอเคนะคะ นี่เห็นไหม หน้าดูเนียนแล้วก็ใสขึ้นมากๆเลย แล้วก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้นมากๆด้วย แล้วก็แบบเนี่ยจุดด่างดำที่เคยมีจากสิวแบบ นานมากแล้วนะ มันก็ไม่ค่อยจางนะ แต่พอใช้คู่เนี่ยมันก็จางลง อันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าจะเห็นผลลัพธ์ดีไม่ดีหรือว่าช้าเร็วแค่ไหนเนาะ อันนี้มิ้นใช้มาแล้วเนี่ยประมาณสามสัปดาห์แล้ว มันก็เลย เห็นผล เพราะไม่ได้เพิ่งใช้ไม่กี่วันนะคะ ลองไปหาตามกันได้นะคะ ในโลกออนไลน์ก็มีนะ เดี๋ยวมิ้นจะทิ้ง ไอ ดี ของ เจ้าของหรือว่าที่ผลิตเลยที่เวียดนามนะคะ เขาบอกมีบริการส่งมาไทยด้วยนะคะ อันนี้ต้องลองสอบถามกันดูเนาะว่าค่าบริการส่งค่าผลิตภัณฑ์กี่บาทเนาะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นขอตัวแต่งหน้าก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลย งานรีวิวตัวนี้นะคะ ลองไปตามกันนะ บ๊ายบาย อ่า นี่เดี๋ยวให้ดูผิวหน้านะคะ หลังจากที่ทาแป้งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยเนาะ แค่ทาแป้งอย่างเดียวเนาะ อืม แล้วก็เพิ่มแบบปัดแก้มนิดหน่อยอย่างเงี้ย อืม เห็นไหม เครื่องสำอางติดหน้าดีมากๆเลยนะคะ โอเค ไปจริงๆแล้ว นี้มาแถมเฉยๆนะ บ๊ายบาย